สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัด มหาชน
นายชัยชนะเดชเดโช สสนครศรีธรรมราชและรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงกรณีที่นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีระบุว่าหากคณะกรรมาธิการจะไปศึกษาดูงานที่โรงพยาบาลตำรวจในเรื่องวิธีการขั้นตอนและมาตรการดูแลผู้ต้องขังที่เข้ารับการรักษาตัวและรวมถึงเรื่องของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีว่ามีอาการป่วยอย่างไรก็ต้องระวังว่าจะถูกฟ้องรวมทั้งกรณีนายวิญญัติชาติมนตรีทนายความประจำตัวนายทักษิณที่ประกาศว่าจะดำเนินการฟ้องร้องคนที่ต้องการให้เปิดเผยข้อเท็จจริงถึงอาการป่วยของนายทักษิณโดยอ้างว่าเข้าข่ายกระทำความผิดละเมิดสิทธิของผู้ป่วยและละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงโดยนายชัยชนะบอกว่าทั้งสองกรณีมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือต้องการปกป้องและปกปิดไม่ให้สาธารณชนรับรู้โดยให้เข้าใจเอาเองว่านายทักษิณยังรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลและกลายเป็นชุดความคิดที่จะสะกดคนไทยทั้งประเทศ ทั้งนี้การไปดูงานของคณะกรรมาธิการที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อสอบถามถึงมาตรฐานการรักษาพยาบาลของผู้ต้องขังและสอบสวนหาข้อเท็จจริงให้กับคนไทยในวันที่ สิบสอง มกราคมถือว่าเป็นการทำหน้าที่แทนปวงชนชาวไทยที่ได้รับเลือกมาตามระบอบประชาธิปไตยและรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งได้รับรองการกระทำของคณะกรรมาธิการแต่ละชุดในการสอบหาข้อเท็จจริงโดยยืนยันว่าทางคณะกรรมาธิการมีอำนาจหน้าที่อย่างถูกต้องในการดำเนินการดังกล่าว